อันนี้ก็เป็นจุดที่แบบเป็น focal point ที่ผมแบบ ศิโรราบเลยนะ คือเทหัวใจที่นี่เลย
โอ้โหได้ครับคือ
บันไดนี่คือบันไดเป็นไม้เก่านะฮะแต่ว่าคุณอู๋ทำให้ดูบันไดดูโล่งและเบามากเลย
ใช่ครับเป็นไม้พื้นบ้างไม้กระไดเก่าลูกกระไดบ้าง เพราะอู๋ใช้โครงเหล็กแล้วอู๋เอียงมันนิดหน่อยครับให้มันดูเหมือนไม่ค่อยมีน้ำหนัก
เนี่ย แล้วก็ มีการบิดนะฮะแล้วมีสลิง
ครับ
นะครับการที่จะใช้ราวอย่างคนทั่วไปนะฮะ เป็นสลิงแล้วก็ตรงนี้สวยมากเมื่อกี้ผมมองทะลุข้างบนเนี่ย มันเชื่อมต่อทุกชั้นหมดเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมมากเลย ท่านครับที่จริงบันไดเนี่ยถ้าดูเผินๆไม่มีอะไรนะแต่ผมรู้ว่าคุณอู๋เนี่ย คิดมากเลยแล้วก็ ที่คุณอู๋คิดไว้เนี่ยผมอ่านออกอะเพราะว่ามัน ภาษาสถาปัตยกรรมเนี่ยมันต้องเป็นภาษาสากลที่ทุกคนต้องอ่านออกใช่ไหมเหมือนแล้วทุกชาติเห็นอาคารหลังหนึ่งเห็นงานของแฟรงค์ลอยด์ไรท์เลอโคเซ รู้ว่างามนะบันไดตัวนี้ฮะดูให้ดีนะครับ นี่ผมตายใจคุณอู๋นะคุณอู๋พลิกหมดเลยจากบันไดนี้บิดซ้ายบิดขวาหมดเลย
ใช่ครับ
จริงบันไดต้องขึ้นตรงๆครับเป็น dogleg
ใช่ใช่ครับ
คุณอู๋พลิกหมดนะฮะแต่พอบันไดพลิกไปพลิกมาปุ๊บเนี่ยที่เกิดขึ้นคือ space มันสวยมาก นะ ถ้าเรามองนี่เราจะเห็นถ้ายืนตรงผมเนี่ยนะจะเห็นเหมือนกับเป็นภาพเขียนนะที่มันไขว้ไปไขว้มาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีเส้นตัวนี้เป็นแกนที่จะลิงก์ทุกอย่างเข้าด้วยกัน
อืม
ถ้ามีราวก็ไม่สวยนะบันไดเนี้ย
ใช่ครับ
มันต้องมีเส้นอย่างเงี้ย นะครับโอ้โห
เพราะมันจะได้ดึงจากล่างขึ้นสุดเนี่ยทั้งหมดนี้โรงแรมเนี้ยต่อด้วยกระไดนี้เลยครับแบบทั้งสี่ชั้นนี่มันจะต่อด้วยนี้ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง บันไดเนี้เป็นตัวเชื่อมทุกชั้นนะครับ
ใช่ครับใช่
เชื่อมเข้าด้วยกันแล้วผมว่าเสน่ห์ที่นี่เนี่ย ทางเข้า ซังเคิลที่เราไปนั่งเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้แหละครับผมว่า เอาอยู่เลยครับเยี่ยมมากเลย ครับนี่เราห้องนี้เรียกว่าห้องอะไรนะครับคุณหลู
นี่ห้อง Family ครับ
Family เนี่ยโอ้โห
ตู้เสื้อผ้าก็จะใหญ่หน่อยคืออันนี้อู๋ให้นอนได้5-6 คนได้เลย
ไอเดียของมันคืออะไรครับห้องนี้หรือทุกอย่าง
อันเนี้ยอู๋ตั้งใจจะให้มันเหมือนแบบเป็นคือเนื่องจากตอนนี้ เมืองไทยกำลังบ้าสินค้าแบรนด์กันอยู่แล้ว
อ่า
เขาก็จะแบบว่าเหมือนกับในบ้านก็จะเป็นแบบนี้อู๋อยากให้รู้สึกว่าเข้ามาแล้วเป็นห้องเดียวที่ไม่ค่อยมีกลิ่นอายไทยนอกนั้นอันอื่นจะมีกลิ่นอายไทยหมด
อืม อืม
ห้องเนี้ยคือแต่ว่ากลิ่นอายไทยของมันเนี่ยคือตรงที่ว่าเราอนุญาตให้อยู่ได้หลายๆคนเพราะคนอย่างทางเอเชียเนี่ยเราไปเที่ยวก็ปู่ย่าแล้วก็พ่อแม่ลูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่ ดูดิห้องนี้นะฮะต่อไปผมเชื่อว่านี่คือเทรนด์ใหม่ของโฮสเทลหรือโรงแรมนะ มี ไมโครเวฟ มีที่ทำอาหารด้วย
ครับก็คือแบบเบาๆแต่ว่าถ้าเขาจะซื้อมาแกะใส่ห่ออะไรเงี้ยก็เหมือนเขานั่งทานในนี้ได้อย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า โอ้
เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆแบบคอนโดของญาติญาติตามแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็มาอยู่รวมกันก็ได้
ตอนนี้ผมอยู่ในห้อง
คุกครับ
คุกนะฮะเป็นหนึ่งในทั้งหมดกี่ห้องนะ30ทั้งหมด
13 ธีมครับ
13ธีม
ครับ
ในนี้มีทั้งหมด13ธีมนี่คือ1 13ธีมนะฮะเป็นห้องที่ผมสารภาพว่าอยากติดคุกมากเลย
กระโดดใส่
สบายมากเลยนะคือผมนึกถึงในภาพยนตร์พวกฮอลลีวูดนะ ที่พวกเวลา คนอยู่ในคุกเนี่ยมันจะมีเตียงพับได้มี นะฮะเนี่ยแล้วนี่มีเพื่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้เผื่อแบบเผื่อใช้นิดหน่อยฉุกเฉิน
<laughs> โลดอะนะฮะจริงๆห้องนี้แค่ประมาณสัก8ตารางเมตรกว่าๆเอง
เผื่อใช้นิดนึง ครับอาจจะประมาณนั้น
นะฮะแต่ก็ดูไม่อึดอัดนะฮะมัน
ครับ 7 8 8 ครับ
พอเปิดประตูปั้งเข้ามาปุ๊บ เจอกรงเลย
ครับ
นะอันนี้ตั้งใจเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ผมชอบนะคือดูไม่อึดอัดนะฮะมีห้องน้ำนะฮะห้องน้ำนี่ก็เนื่องจากห้องค่อนข้างเล็กเนี่ยก็เป็นห้องน้ำซีทรูนะครับ พวกสุขภัณฑ์ก็เป็นแบบ สไตล์คุกนะฮะมีเหล็กแผ่นเหล็กนะฮะ checker plate ถูกๆนะฮะแล้วก็มีทุกอย่างพร้อมมี ก็โอเคนะผมว่าเอาไปใช้ดูฮะดีหมดเลยข้างบนก็ไม่ได้ตีฝ้านะฮะโชว์สัจจะหมดเลยท่อเธอก็เห็นหมดนะครับบางครั้งในการที่เราไม่ปกปิดอะไรนะผมว่ามันก็เป็นความงามนะ
ครับใช่
เรายอมรับความเป็นของความเป็นจริงของเขาอ่ะ
เหมือนนาฬิกาออโตเมติกที่ข้างหลังเป็นใสๆนะครับเขาก็
เรายอมรับว่าตึกหลังนี้อายุตั้ง50ปีแล้ว
ครับ
นะฮะเราจะทำไงก็ได้แต่ต้องไม่ลืมว่าเขาอายุ50ปีนะก็เยี่ยมมากผมว่า โอเคเลยผมไม่แปลกใจทำไมคนนิยมห้องนี้ ผมเปิดมาผมยังร้องว้าวเลยเนี่ยว้าว
ครับ
เยี่ยมมากเลยอยากติดคุกมากเลยทำไงดีนะ
อาจารย์นอนคืนนี้เลยก็ได้นะครับได้เหยียบบ้าง
นี่เป็นห้องอีกห้องหนึ่งคุณอูเอาขวดที่สะสมมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
นะฮะแล้วก็เอาแขวนไว้บนเพดานเนี่ย
ครับ
ให้คนมามองขวด
ใช่เพราะว่าเราแสงมันลงมามันก็จะเห็นขวด
เพื่ออะไรครับเนี่ย
แต่ว่าคนเขาอาจจะอย่างพวกเราเข้าใจเพราะว่าขวดเนี่ยมันใช้ดีไซเนอร์ระดับสุดยอดทั้งนั้นที่จะดีไซน์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ที่สำหรับผมก็เป็นงานศิลปะ
เป็น product กว่าได้
เพียงแต่ว่าเราเห็นมันจนชินตา
ขวดชิ้นหนึ่งเนี่ยมันผ่านกระบวนการ
โอ้โห
อาจจะเป็นล้านล้านเป็นล้านใช่เงินหลายล้านเลยนะฮะกว่าจะได้ขวด packaging ดีๆขึ้นนะ
ใช่จะได้ขวดที่ดี เพราะคู่แข่งมันมหาศาลเลยครับเป็นอะไรที่ตลาดแต่ว่าคนที่ไม่เรียนศิลปะพวกเราจะไม่เข้าใจว่ามันสุดยอดงานศิลปะ
ใช่ห้องขวดนะฮะธีมคือขวดก็มีขวด ก็แค่นั้นนะก็มีขวดแต่คุณก็ชอบเหมือนกันชอบมากเลย
ครับก็มีคนชอบเยอะเหมือนกันครับห้องนี้
ชอบนอนมองขวดเนี่ยนะฮะ
ก็มันก็สวยไหมครับอาจารย์
ก็ <laughs> โอเคนะ
โอ้แต่เราผม
มันก็ ผมก็ประทับใจนะคือทุกอย่างเนี่ยเพราะผมเรียนดีไซน์มาแล้วผมก็สอนออกแบบใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ ครับ
คือผมว่าผม welcome นวัตกรรมใหม่ๆอยู่แล้ว
ครับ
แล้วคนที่ตัดสินว่าคุณอู๋ออกแบบดีไม่ดีเนี่ยไม่ใช่คุณอู๋นะครับ
ใช่ครับ
คนที่มาพัก
ใช่ครับ
นะแล้วปรากฏว่า แขกก็ทั่วโลกก็ชอบมากเลย สิ่งที่ผมประทับใจอย่างหนึ่งของห้องขวดเนี่ยฮะผนังเนี่ยระยะ setback ระหว่างอาคารคุณอู๋กับเขตที่ข้างๆเนี่ย ประมาณ3 เมตรนี่นะฮะ คุณอู๋นี่ แต่งเป็นผนังหินหมดเลย เพื่ออะไรครับเนี่ย
มันน่าเกลียดนะครับซอกตึกอะครับอันนี้ผมก็อยากให้ทุกๆห้องเนี่ยมีระเบียง
อืม
เนื่องจากว่ามัน ถ้ามันไม่มีระเบียงมันจะดูอึดอัดมากอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็คิดอยู่นานเหมือนกันว่าเอาอะไรดีเขาจะสวนแนวตั้งกันก็น่าเบื่อสวนแนวตั้งอะเพราะว่ามันก็ทุกที่แล้วก็ทุกที่ก็ต้องสวนแนวตั้งแต่ตรงนี้แสงก็ไม่มาครับ
อันนี้ ใช่ดูแลยาก อืม
สวนแนวตั้งนี่ตายเลยต้องตายกันแน่ก็เลยต้อง
อืม คือถ้ามีแสงนี่ไงก็ต้นไม้ก็ไม่โตอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยทำเป็น ภูผาแนวตั้งเลยเป็นนี่เป็นหินจำลองนะฮะแต่ทำดูเหมือนมากเลยนะฮะแล้วตั้งแต่ชั้นหนึ่งมาเลยนะฮะแล้วพอมองข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นเป็นพื้นหญ้าเทียมนะฮะมันทำให้รู้สึกว่าที่นี่มันเป็นโอเอซิสไงผมรู้สึกเป็น sanctuary นะโอเอซิสแล้วข้างบนก็มีดูก็ไม้กระถางมาแขวนไว้ แล้วที่น่าทึ่งคือตอนที่เรายืนอยู่นะฮะเราได้ยินเสียงนกร้องนะ
ครับมันมาเองครับ
เข้ามาเองเลยนะฮะ ดูฮะที่นี่คือห้องวงกลม
ครับผม
เขาบอกห้องนี้คนจองแน่นเอียดเลย
ใช่ครับ
เพราะอะไรฮะ
ผมว่าฝรั่งเขาอาจจะไม่เคยเห็นเตียงวงกลมหรือว่าแต่จริงๆ inspiration จริงๆอะมันมาจากเจมส์บอนด์ตอน Goldfinger ที่แบบชอนคอนเนอรี่แบบอยู่บนเตียงวงกลมแล้วมีแบบ
อืม ใช่ใช่ใช่ นึกออกนึกออกนะ
กดแล้วปึ๊กตึ๊กอะไรอย่างนั้นนะครับ
มีผู้หญิงของบอลแม้แต่ดาวินชีก็บอกว่าเส้นโค้งเนี่ยนะครับ arch arch คือโค้งใช่ไหมฮะ
ครับ
architect ว่าสถาปนิก
อ๋อ
ถ้าแปลรากศัพท์ละตินแปลว่าคนทำโค้ง
เป็นความรู้ใหม่ อืมมารับแรง
นะสถาปนิกแปลว่าคนทำโค้งนะ
ครับผม
เขาว่า arch is the gift of God เนี่ยเส้นโค้งทั้งหลายเนี่ยที่กลมๆเนี่ยเป็นของขวัญของพระเจ้าครูอู๋ก็ได้เอาของขวัญพระเจ้าเนี่ยมาทำเตียง
ครับ อ๋อ
ให้คนทั้งโลกได้มามีความสุขบนเตียงนี้
นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่เขาชอบกันก็ได้เพราะมันอาจจะฝังอยู่ข้างในนะครับว่ามันเป็นแบบของที่
นะ เพราะเส้นโค้งเนี่ยทำให้เราอ่อนโยนนะผมคนนี้ชอบจริงเยี่ยมมากเลย คิดได้ไงครับเนี่ย แสดงว่าต้องมีประสบการณ์เลยแน่ๆเลยในตอนเด็กๆเนี่ย
เรื่องโซ่เหรอครับอาจารย์
<laughs> ครับนี่ผมอยู่ห้องที่ผมชอบที่สุดห้องอีกห้องหนึ่งเรียกห้อง dorm
ใช่ครับ
นึกถึงตอนสมัยเรียนเลย dormitory
ครับ
concept ทำไมเอาเด็กเลยมาพ่นอะไรเพราะอะไรฮะ
ครับก็อย่างที่เรียนว่ามันแบบเหมือนกับมันเป็นแบบส่วนใหญ่เด็กๆอยู่นะครับผมก็อยากให้เขารู้สึกเหมือนเขาอยู่บ้านเขาอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
ใครเป็นคนดีไซน์พวกนี้ฮะ
พวกนี้เป็นชื่อคุณไตรรงค์ประสิทธิผลครับเป็นเพื่อนเขาก็มาเขียนให้ไม่แพงมาก
ที่ผมชอบทุกที่ผมไปห้องที่ผมชอบสุดคือห้องที่ได้รับแสง
อ๋อครับ
เพราะแสงพวกเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของ
ใช่
ข้างนอกไง
คือทุกห้องของอู๋เนี่ย32ห้องเนี่ยมันมีหน้าต่างหมดเลยครับโอ้ตั้งใจให้มันมีเพราะว่า มันชื้นนะกรุงเทพถ้าเราไม่มีหน้าต่างอะลำบากมาก
ที่นี่คือผม remind ท่านผู้ชมนิดหนึ่งที่นี่คือตึกแถว7คูหา
ใช่ครับ
ใช่ไหมตอนนี้คุณอู๋เนี่ย ได้ฟื้นชีวิตเขาคือซ่อมเขาเนี่ยฮะ
ครับ
ปรับปรุงเขาเรียกกระบวนการ revitalization คือให้ชีวิตใหม่อ่ะ
ครับ
มีสองทางเลือกหนึ่งจะทุบหรือซ่อม
ครับ
เลือกที่จะซ่อมนะฮะ
ครับครับ
เราตื่นเต้นมากนะมันเห็นโอ้ไม่น่าเชื่อนะว้าวว้าวคือแต่ละห้องมันว้าวหมดไงผมไม่คิดว่า โรงแรมโฮสเทลพวกบูติกจะก้าวไปไกลขนาดนี้ครับท่านผู้ชมก็ ลองเอาแนวคิดที่ท่านได้รับวันนี้นะครับลองไปใช้ในการปรับปรุงบ้านเรือนของท่านน่าสนุกมากแต่ถ้าผมเชื่อว่าถ้าคนทำเนี่ยไม่สนุกเนี่ยยากมากเหนื่อยมากแล้วเนี่ย
ก็แต่ก็สนุกในจุดหนึ่งนะครับอาจารย์หมายความว่ามันก็เราก็
สนุกไหมฮะสนุกไหม
สนุกมากครับเพราะเราก็ได้แบบ เหมือนเราไปปล่อยของนี่เงินเราไงครับถ้าเงินคนอื่นเราทำอะไรเขาก็
ใช่งั้นเราเลยทำอะไรก็ได้หมด
ใช
แต่ถ้าอย่างคุณอู๋เนี่ยถ้าไม่ทำเนี่ยผมว่าจะต้องมีอาการ
่
ดิ้นทุรนทุรายลงแดงเพราะมันมีความสุขที่จะทำจริงนะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่า ผมเห็นความเอาใจใส่ในทุกจุดเลย detail เยอะมาก
ครับ
เยอะมากเลยนะครับก็วันนี้ขอบคุณที่ให้เราเยี่ยมชมนะครับ
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยครับสำหรับคำชมแบบรู้สึกแบบประทับใจมากครับอาจารย์
ผมได้ไอเดียเยอะมากเลยนะฮะท่านผู้ชมครับไว้โอกาสหน้านะฮะถ้าผมเจอ คนรักบ้านนะฮะที่ลุกขึ้นมาแต่งบ้านตัวเองนะครับจะทำเป็นบ้านเป็น รีสอร์ทเป็นโฮสเทลหรือเป็นบูติก นะฮะ hotel นะฮะแต่ผมจะพาท่านผู้ชมอีกวันนี้ก็มีแค่นี้ครับพบกันใหม่ครับที่เก่าเดิมวันนี้ต้องลาทุกท่านครับสวัสดีครับ